เอ๊ะพูดว่าไงนะ เฮ้ยฉันจะโจมตีแล้ว
มิซอนทีวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหนี่เสียงสดใสมากเลยวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เป่าไม้
ฮะ
เป่าไม้
เป่าไม้อะไรไม่รู้เรื่องเลยเอาดีๆวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมา ฟังแมวพูด
แปลภาษาแมวเหรอ
ฮะ
โอ้แล้วเราจะแปลยังไงอะหุย
เรามีแอปอยู่
เป็นแอปอะไรคะเป็นแอปอะไรคะ
เหมียวดอก
เป็นแอปเหมียวทอล์กนะเห็นแอปเหมียวทอล์กมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมมิซอนแต่ว่าเราไม่เคยทดลองเลยใช่ไหม แล้ววันนี้เราจะมาลองทดลองกันซึ่งเราอะโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้น้องซอนอยากจะทดลองกับตัวไหนก่อนคะ
เสร็จแล้วหมูมันพูดเยอะสุด
เอาเหรออ๋องั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม โอเคมาเริ่มเลย
น้อย
มาเลยนั่งไปเลย นี่อันนี้คืออุ้ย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 ไม่อยู่กับน้องเลย นี่คือเจ้าเซเลอร์มูนของเรานะคะเป็นแมวที่
ดุ
เรา เอามาเลี้ยงคือตอนแรกอ่ะใช่คือตอนแรกเขาอยู่แถวหน้าบ้านเรานะคะวิ่งหนีไปแล้ว
เก็บมาเลี้ยง
อ่ะคราวนี้นะก่อนที่จะไปจับน้องเหมียวนะคะเราโหลดแอปเหมียวทอล์กมาก่อนเนาะนี่ก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลย จากนั้นนะคะทุกคนก็พิมพ์ชื่อระบุเพศแล้วก็อายุของน้องเหมียวเราเข้าไปเลยนะคะแค่นี้เราก็พร้อมที่จะแปลภาษาน้องแมวแล้วงั้นเรามาเริ่มแปลกันเลยนะตอนนี้นะคะเราก็โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองให้น้องมิซอนลองแปลว่าเซเลอร์มูนพูดว่ายังไงนะ เฮ้ย มันแปลออกมาแล้ว ฉันจะนับถึง10ฉันจะโจมตีแล้ว เฮ้ยมันจะจัดการเราจริงๆเหรอ ลองไปอุ้มมาใหม่สิลองไปอุ้มมาใหม่สิเฮ้ย เราพยายามอัดเซเลอร์มูนใช่ป่ะจริงจริงๆเมื่อกี้มันทำเสียงแล้วมันเหมือนมันตรงกับที่เราคิดเหมือนกันเนาะ
มันสั้น
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูกับเจ้าบาลูมั่งดีกว่าว่ามันจะพูดว่าไง
เท่ากันเลย ไม่บาลูร้องไม่ได้หรอกอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ลองดู
มันร้อง ไห้
ไม่เป็นไรลองดูก่อนอ่ะพิมพ์ชื่อบาลูให้หน่อยได้ไหมอ่ะเขียนว่าเพิ่มแมวเข้ามาตรงนี้เลยนะอ่ะกดเลยนี่นะคะคือบาลูของเราวันนี้หายไปทั้งวันเพราะว่าโดนขังอยู่ในตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวมาดูซิว่าบาลูจะพูดว่าไงบ้างอ่ะเอาโทรศัพท์วางเลย ฮึบ บาลูพูดหน่อยเร็ว โอ้โหบาลูตูดโด่งมาก บาลูพูดหน่อยเร็ว เมียว เมียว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  บาลูจะยอมพูดไหมนะสโนอาสโนพูดแทนเร็วสโนพูดแทนเร็ว คือแมวสองตัวนี้มันไม่ค่อยพูดนะตัวที่พูดเก่งๆก็คือมีแค่เซรามูน
เอามันดับแล้วอ่ะ
อ่ะจอดับอีกต่างหาก นี่
บอกว่าวารูนไม่พูด
ทำไมบาลูไม่พูดล่ะสโนสโนสโน เมียว เอาละค่ะ เรามีแมวตัวพูดมากอยู่ตัวเดียว หุย มันเขียนว่าอะไรอ่ะฉันกำลังอารมณ์ไม่ดี ทำไมมันดูเป็นแมวขี้โกรธจัง ฉันต้องการความรัก โอ้เอารักรักอ่ะเกาเกาเกาเอากดใหม่กดใหม่ซิมันจะพูดว่าอะไรอีก ที่รักฉันอยู่นี่
โอเคดีขึ้นละ
อุ้ยดูสิน่ารักอ่ะ เสร็จละมูล ไหนลองพูดสิ ไหนพูดหน่อยเร็ว เมียวเมียว เขียนว่าฉันกำลังตกหลุมรัก ตกหลุมรักอะไรอ่ะเดินหนีเฉยเลย
บาลูเหรอ
ดูบาลู บาลูเหรอตกหลุมรักบาลูเหรอ อุ้ยอุ้ยมีซอน แอปนี้ใช้ได้ไหม
นะคะ
แสดงว่ามันก็น่าจะแปลตรงอยู่นะแม่ว่าใช่ไหม
ตรงอยู่นะ
เออใช่แต่เสียดายเนาะเราไม่รู้ว่าสโนกับบาลูพูดว่าไงเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะเอาไปเล่นบ้างก็อย่าลืมโหลดแอปอะไรคะ
เมียวหู
เหมียวทอล์กลูก <laughs> โอเคงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ
อย่าลืมต่อยปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ปุ่มกระดิ่ง
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเร็วมิซัน
บ๊ายบาย